เอาจริงเนี่ยคลิปเนี้ยผมอัดแบบ real มากเลยนะครับนะไม่ได้จัดฉากเลยนะก็คือเรื่องมีอยู่ว่ามีน้องคนนึงเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี ผมนะครับเขาทักมาประมาณว่าพ่อเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับนะแล้วเขาเนี่ย มาเสนอขายรหัสให้ผมรหัสเนี่ยมีหมวกวอคิลี่นะครับมีขากุดแล้วก็หน้าซึนแล้วก็จะเสนอขายผมเพื่อเอาเนี่ยไป เอาเงินไปรักษาพ่อว่างี้ดีกว่านะครับนะแต่ว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อเขา ไม่ทันแล้วนะครับนะคุณพ่อเขาได้จากไปอย่างสู่สุคติแล้วนะครับนะก็ขอความแสดงเสียเอ้ยขอขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะครับนะขออภัยที่พูดผิดนะครับนะก็คือคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าอัดแบบ เรี <coughs> ยวมากนะครับนะไม่ได้แบบ จัดฉากนะผมย้ำว่าไม่ได้จัดฉาก นะครับนะถ้าเกิดใครที่หลงเข้าดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะเพราะว่าจะสองแสนซับแล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะนะครับนะไม่ใช่แค่กำลังใจกับผมแต่ว่าเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องคนนี้ด้วยนะครับนะเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมโอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung หรือเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็ก่อนจะรับชมนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับนะกดติดตามด้วยก็ดีนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจกับน้องเขานะครับผมนะซึ่งผมก็ได้เกริ่นไว้ต้นคลิปแล้วเนาะนะครับก็คืออ่าน้องเขาเนี่ยนะครับเขาทักมาเมื่อช่วงอ่าสามสามวันได้แล้วนะครับว่าคุณพ่อของน้องเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับผมก็ คือด้วยความที่ผมเนี่ยอยากจะช่วยเหลือน้องเขา นะครับก็เลย ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับนะ ซึ่งก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเปิดแชทให้ดูหน่อยละกันเนาะนะครับว่าเป็นยังไง ก็คือตอนตอนแรกเนี่ยนะครับน้องเขาทักมาช่วงหนึ่งเมษายนนะครับเป็นช่วงที่เขาทักมา เอฟ ซี ปกตินี่แหละนะครับนะก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรเนาะซึ่งตอนนั้นผมก็เห็นพอดีก็เลยตอบไปนะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตอบหรอกนะครับ ก็อันนี้คือ ไอ้ที่เขาทักมาว่าพี่รับแอดผมได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ผมก็ไม่ได้ตอบเนาะด้วยความที่ตอนตอนนั้นไม่ไม่ว่างด้วยนะครับนะแล้วบังเอิญพอดีน้องเขาทักมาครับมีรหัสขายมีวอคิลี่นะครับนะก็หมวกวอล์กนะเรียกสั้นๆว่าหมวกวอล์กนะครับ แล้วก็ขากุดนะครับคอบอกนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าซึนนะซึ่งไอ้สามอย่างเนี่ยเป็นของที่ราคามีมูลค่าแพงมากๆนะครับมูลค่าโคตรแพงเลยนะซึ่ง ปกตินะถ้าถ้าพูดตามจริงเนี่ยขายได้ราคาเนี่ยขายได้หลักหมื่นเลยนะนะครับแต่ว่าน้องเขาขายให้ผมประมาณ หกพัน นะครับผมนะเพราะว่าน้องเขาตอนนั้นบอกว่าพ่อผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับหาตังค์ช่วยพ่อนั่นเองนะครับแล้วผมก็ได้แบบตอบกลับไปว่าเออตกใจนะครับนะก็ถามอาการว่าคุณพ่อเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วก็นี่อีกนะครับนะน้องเขาก็ส่งมาให้ดูว่าน้องเขาเนี่ยอยู่กับคุณแม่นะครับแล้วก็มีน้องน้องเอ่อน้องน้องน้องสาวหรือน้องชายครับน้องชิน
น้องน้องน้องชายครับ
อ๋อน้องชายอ๋อโอเคน้องชายอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบเอ็ดเดือนเองครับพี่
อ๋อสิบเอ็ดเดือนเองอ๋อใกล้ใกล้อายุหนึ่งปีแล้วหนึ่งขวบ
ใช่ครับ
อืมโอเคนะครับซึ่งถ้าขายเนี่ยน้องเขาก็ขายให้ยกเมลนั่นเองนะครับนะแต่ว่ามันดันมาติดปัญหาก่อนนะครับผมดันมาติดปัญหาเรื่องเรื่องเงินกระทันหันเว้ยทุกคนก็เลยเอ่อไม่ทันได้ไอ้นี่ไปซื้อในตอนนั้นไปนะครับนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อของน้องชินเนี่ยเขาได้จากไปสู่สุคติเรียบร้อยแล้วนะครับใช่ไหมน้องชิน
ใช่ครับ
เออก็พี่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับพี่
เออก็ขอให้คุณพ่อน้องไปสู่สุคติครับผม
ขอบคุณครับ
ครับอ่าน้องน้องชินน้องมีอะไรจะจะพูดกับพี่ไหมอยากอยากเล่าอะไรไหมว่าเอ่อพ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงแรกๆก็ดีครับพี่หมอก็บอกว่าปกติดีแต่ก็ช่วงหลังๆก็มันมันก็เริ่มแบบมันก็เริ่มแย่ลงอะฮะแล้วก็หมอบอกว่าต้องให้คีโมแบบเร่งด่วนอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อืม
แล้วผมก็นั่นแหละฮะหาเงินไม่ทันแต่อันนี้ไม่ได้โทษพี่นะครับแต่ว่ามันนั่นแหละครับมันไปตามของมันอะ
อืม อืมพี่ก็ขอโทษด้วยนะที่แบบว่าตอนนั้นมันดันมาติดปัญหาเรื่องเงินกระทันหันจริง
ก็อย่า ได้ครับไม่เป็นไรครับพี่แต่ก็ขอบคุณพี่จริงๆครับ
ๆอืม ครับไม่เป็นไรครับก็ขอให้คุณพ่อน้องไปสู่สุคตินะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับคือตอนตอนแรกน้องน้องทักมาคือตอนตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็ที่พี่ตอบว่าได้ก็ผมก็ดีใจครับ
อ๋อ
แต่ก็มันก็แอบหวังๆไว้นิดแหละครับว่ามันก็ต้องตามที่เห็นนะฮะพ่อผมก็ต้องเสียไป
อืม ครับ ใช่เพราะว่าไอ้โรคเนี้ยมันถ้าพูดพูดตามจริงอ่ะมันถ้าเกิดมันเข้าระยะสุดท้ายแล้วว่ามันมันรักษายากเนาะ
ใช่ครับพี่ยากมาก
โอกาสโอกาสรอดนี่คือประมาณพูดตามตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วคือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่พี่
ใช่อืมก็คือน้องตอนนี้น้องก็ไอไม่ใครตอนนี้ใครเป็นเสาหลักของบ้าน
ก็นั่นไปแม่ฮะ
อ๋อคุณแม่เนาะแล้วแล้วคือเอ่อทุกที่ผ่านมาเนี่ยคุณคุณพ่อเป็นคนหาเงินให้ครอบครัวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืมก็พอคุณพ่อจากไปปุ๊บรายรายได้ที่เข้ามาในครอบครัวก็ไม่มีเลย
ใช่ฮะแย่มาก
อ๋อ แล้วแล้วตอนนี้เราเราได้คุยกับคุณแม่ยังว่าเราจะเอาไงต่อ
ก็ว่าจะไอ้นี่แหละครับ ขายรหัสให้แม่ แล้วก็มาให้ทุนต่อหารหัสขายรหัสให้พี่ครับ
อ๋อ อ๋อคือคือจะขายขายคือคือน้องขายรหัสให้พี่เอาเอาละเอาเงินจากส่วนเนี้ยไปทำอะไรเอ่ย
ก็ไป ยูทูบครับพี่
อ๋อคือคือกะเราเรากะจะไปทำ YouTube เราไปเอาเอาด้านสาย YouTube ใช่ไหม
ใช่ ๆ ใช่ครับ กะอันนั้นเลย
อ๋อ บอกบอกช่องได้ไหมเดี๋ยวเผื่อพี่ขึ้นช่องให้
เออ ได้ครับได้
โอเค ก็คือตอนตอนที่คุณพ่ออ่าเสียแล้วเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
แต่ ก็แย่ครับ เพราะว่ามันไม่มีรายได้ส่วนอื่นเลย ถ้าเสียไป
อืมแล้วแล้วเราเราร้องไห้ไหมวินาทีที่เรารู้ว่าคุณพ่อเราสิ้นลมแล้ว
โอ้โฮ พี่ มันก็ อ หนักเลยครับ
หนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ตอนแรกก็คิดว่าหมดหนทางแล้วครับ
อืม
แต่ก็ได้มาเจอพี่เนี่ยแหละ
ครับผมก็คือผมอยากอยากจะบอกว่าผมผมก็ ผมผมเองก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าน้องเขาเนี่ยนะครับว่าว่าว่าประมาณว่าแบบคือคือตอนแรกอะผมผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า น้องน้องเขาเนี่ยนะครับอ่าเขาพูดจริงหรือว่าไม่ได้พูดจริงแน่เกี่ยวกับเรื่องพ่อเป็นมะเร็งแล้วสุดท้ายแต่ว่าผมเนี่ย ด้วยความที่ อ่ามันมันเป็นโรคที่แบบว่าเราไม่รู้หรอกว่าเขาพูดจริงหรือพูดเล่นอะแต่ว่าเราเราอะควรให้กำลังใจเขาดีกว่านะครับเพราะว่าไอ้โรคเนี้ยมัน มันฆ่าชีวิตไป หลายคนแล้วนะครับเป็นไอในในปีนึงอะคน เสียชีวิตด้วยโรคเนี้ยมันมันไม่ใช่น้อยๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะให้กำลังใจที่ดีต่อกันกับเพื่อนมนุษย์ นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันเนี้ย พี่จะช่วยน้องแล้วกันเนาะสำหรับซื้อไอ้เจ้ารหัสนี้นะโอเคไหม
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่
ครับแต่ว่าเป็นราคา อ่าที่น้องน้องให้ลดให้พี่ตอนนั้นห้าพันก็พี่เอาราคานี้ได้ไหมห้าพัน
ได้ครับ ได้
ได้เพราะว่าโอเคครับเพราะว่าวันเนี้ยพี่พามีมีแข่งมาด้วยเจ้าของร้านแบร์ช็อปมีแข่งเขาก็จะช่วยหุ้นกับพี่แหละคนละครึ่งพี่สองพันห้ามีแข่งสองพันห้าซื้อรหัสน้องไป
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ครับผมวันนี้พี่พามีแข่งมาช่วยด้วยเพราะว่าพี่พี่ดันติดปัญหาซะก่อนก็เลยเอ่อต้องต้องหาคนมาช่วยสักคนหนึ่งแต่ไม่รู้จะหาใครดีก็เลยเออเสนอมีแข่งไปเห็นแบบมีแข่งเขารับซื้อรหัสด้วยเออรับซื้อรหัสเอาแล้วเอาไปขายต่ออ่ะก็เลย ชวนหมีแข่งมาหมีแข่งก็ตอบตกลงต้องขอบคุณหมีแข่งด้วยโอเคไหมนะหมีแข่งวันนี้เปิดไมค์ไม่ได้
ขอบคุณมากครับ
<laughs> เสียดายวันนี้หมีแข่งเปิดไมค์ไม่ได้นะครับเพราะว่าหมีแข่งเขา มันมันดึกแล้วเออหมีแข่งเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ
อืม ครับแต่ก็ขอบคุณเขาครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็ คือ น้องน้องชิน น้องชินเนี่ยต้องต้องเข้มแข็งนะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ถึงเรา เราไม่เราไม่มีพ่อแล้วเรา เราต้องเข้มแข็งต่อไปตั้งเราต้องตั้งตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของเรานะ
ได้ครับพี่
เออแล้วพี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้อง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ผมยินดีมากครับ
ครับ ก็ ขอให้คุณพ่อ ไปสู่สุคตินะ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ส่วนเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับคุณพ่อแล้วเราก็ พยายามทำหน้าที่ของเราต่อไปนะแล้วก็อยู่กับชีวิตประจำวันเอ่ออยู่กับน้องเออเลี้ยงดูน้องไว้ก่อนตอนนี้เราเราต้องให้หน้าที่ของเราในการเลี้ยงดูตอนนี้เรายังอยู่ให้คุณแม่ดูแลอยู่เนาะ
ครับพี่
อืมแล้วก็ สู้กับชีวิตประจำวันต่อไปแล้วก็ตั้งใจเรียนนะ เรียนจบ
ครับ
มีงานมีการดีๆทำแล้วก็มากลับมาเลี้ยงแม่
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอให้ชีวิตน้องนั้นเจริญนะ
ครับพี่พี่เช่นกันครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ อ่ะก็เดี๋ยวน้องส่งไอ้นี่มาเลยส่งไอ้ ช่องทางการชำระเงินมาเลยเดี๋ยวพี่จะทำการโอนเงินให้
ได้ครับได้ครับ
ครับผมอ่าโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในรหัสของน้องชินเรียบร้อยแล้วนะครับก็รหัสน้องชินนี่เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้คืออันนี้คือเป็นรหัสแบบว่ามีแค่ อ่าหน้าซึนหมวกวอล์กแล้วก็ขากุดใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เราเราได้เล่นแบบอื่นไหมไอไอรหัสนี้ไม่ได้เล่น Blox Fruits ใช่ไหม
ใช่ครับก็เล่นอยู่นิดนึงครับว่าฟุตแต่ก็เวลไม่ตันฮะเวลสองพันแล้วก็มีพัน
อ๋อ ปกติเราเราเล่นรหัสไหน Blox Fruits
ก็พวกผมเล่นอีกรหัสหนึ่งฮะรหัสที่โดน Roblox แบนไป
อ๋อโดน Roblox แบนไปตอนนั้นโดนโดนแบนเพราะอะไรรหัส สามสิบ เอ็ม นั้น
ไอโดนเอ่อผมขอไม่พูดชื่อร้านนะโดนร้านหนึ่งแบบเขาแบบเหมือนดึง Roblox ไอ้ตังคืนนะฮะ
อ๋อดึง Robux คืน
ใช่แล้วผมโดน Roblox แบนเลยหนึ่งปี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมาเช็คดูรหัสน้องเขานะครับอันนี้ Violet Valkyrie นะครับ Violet Valkyrie นี่ราคากี่บาทฮะ ราคากี่บาทนะพี่จำไม่ได้ละ
ตอนตอนแรกผมซื้อมาห้าพันครับแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นมั้งฮะแค่หมวก
หนึ่งหมื่น Robux ใช่ไหม
หนึ่งหมื่นบาทฮะ
อ๋อหนึ่งหมื่นบาทก็แสดงว่าเกินหมื่น Robux นั่นเอง
ใช่ฮะ
เออแล้วก็ อ่าต่อไปหน้าหน้าซึนนี่ราคาเท่าไหร่นะ
น่าซึนสี่พันฮะสี่พันหรือสามพันนี่แหละโคเขาขายเป็นโค้ดใช่ฮะ
อ๋อนะ สี่พันบาท อ๋อเออใช่ขายเป็นโค้ดแล้วก็ไอ้ขากุดนี่ราคาสองพันห้า สองพันเจ็ดจำได้ใช่เออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าคือเอาเอาเอาตามจริงอ่ะเต็มที่เนี่ยผมเนี่ยซื้อแค่ headless กับขาด้วนเองนะครับนะพวก Valkyrie พวกหน้าซึนพวกอะไรพวกนี้ผมไม่เคยซื้อเลยนะครับคือมันแพงไปผมเลยไม่กล้าซื้อนะครับก็ เต็มที่อ่ะผมอย่างมากก็แค่ headless กับขาด้วนแค่นั้นเอง นะครับผมยังไม่เคยไปจับต้องถึงหมวก Valkyrie แล้วก็หน้าซึนนะคือมันมันแพงมาก นะครับเอาจริงเนี่ยน้องรหัสน้องเขาเนี่ยสามารถขายได้ประมาณเป็นหมื่นเลยนะอันนี้ผมพูดตามตรงตามตรงคือมันขายได้เป็นหมื่นเลยนะครับ ก็แต่ว่าน้องขายให้พี่ประมาณ ห้าพัน เนาะใช่ไหม
ครับพี่
เอออันนี้อันนี้รหัสติดเมลเขียว
อ เอ่อ ใช่ครับ
ติดเมลเขียวติดเบอร์อ๋อโอเค ก็น้องจะขายให้พี่ยกเมลใช่ไหม
ใช่ครับ เมลแรกเลยครับ
อืม โอเคเมลแรกเลยเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวขอขออนุญาตเข้าไปเช็คเมลนะ
ได้ครับ
อ่าอันนี้อันนี้เมลเมลแรกเนาะ
ใช่ครับ เป็นเมลแรกลองเช็กดูครับ
อ๋อเมลเมลแรกโอเคแล้วแล้วพินพินขายยกพินได้ไหม
ไอ้ พิน อันนี้มัน พิน พินตายอะพี่
อ๋อพินตาย
ใช่ ๆมัน
เอออ๋อพินตายมีมีมีวิธีกู้ป่ะพินตายถ้าเกิดเราเรามีเมลแรกอะ
ก็มีครับพี่ ลองหาดูยูทูบดูครับ
เออใช่มันมันกู้ได้ใช่ป่ะหมีไอหมียังอยู่ป่ะอ๋ออ๋อกู้กู้ยากเหรอหมี
ใช่พี่ กู้ยากครับ มันก็ พ มันก็ต้องมีสลิปอะครับ แต่สลิปน่าจะอยู่ในเมลครับ ประวัติการเติม อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเออมีมีมีไหมรหัสนี้เราเราได้เติมแท้ไหม
ใช่พี่ เติมแท้ พี่ต้องลองเช็กดูเลยครับ
อ๋อเออใช่ถ้าถ้าเติมแท้เราสามารถแจ้ง Roblox Support ได้ ก็คือมันจะแจ้ง
ใช่ครับ
Roblox Support ไปประมาณว่าเราขอกู้พินอะไรเงี้ย
ใช่ครับพี่
เออเดี๋ยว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 ให้ให้หมีไปทำอีกทีได้ไหม เพราะว่าต้องเดี๋ยวต้องให้หมีไปทำ
ได้ครับพี่ ได้
เออ เพราะว่าไอเวลาเราจะกู้รหัสเงี้ยแบบสมมติรหัสโดนแฮ็กเนี่ยแล้วเราแบบเติมพรีเมียมหรือว่าเติมแท้โดยผ่าน Google Play หรือว่า Apple Store มันสามารถใช้สลิปกู้ได้นะเพราะว่าไอตอนที่ผมกู้รหัส
ใช่
ไอตอนที่ช่วงหนึ่งที่ Roblox มันมันแบนนะแบนคนเติม Robux เถื่อนผมก็ใช้สลิปเติมแท้นี่แหละไปกู้มานะครับ ก็ได้กลับปรากฏว่าได้กลับคืนมานะครับนะไม่ไม่ยากครับขอแค่เรา เราได้เติมแท้กับทาง Roblox อะนะครับมันสามารถกู้ได้นะครับขอแค่ติดต่อ support ไปแค่นั้นแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เติมแท้เราไม่ได้มีสลิปอันนี้ก็ยากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว พี่จะทำการอ่าโอนเงินให้น้องเลยนะ
ครับพี่
ครับ จะขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้น้องเป็นสู้ต่อไปพี่เป็นกำลังใจให้โอเคไหม
ครับพี่ ขอบคุณมากอีกทีครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ อันนี้รหัสนี้เปิดไมค์ได้เนาะ
ใช่ครับพี่ เปิดไมค์ได้
เปิดไมค์ได้ด้วยโอเคโอเคนะครับก่อนจากกันไปก็อยากจะบอกว่า การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยนะครับนะมีอะไรช่วยได้ผมก็จะช่วยเหลือไปนะครับนะเพราะว่า ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าน้องเขาพูดจริงหรือหรือโกหกนี่ผมก็ไม่ไม่รู้เนาะแต่ว่า ไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่เอ่อ เอามาล้อเล่นนะครับถ้าสักวันหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือว่าอาจจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเนี่ยแล้วคุณจะรู้เลยครับว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ตลกเลยสำหรับไอ้เจ้าเรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ผมจะ ช่วยเหลือน้องเขาด้วยการซื้อรหัสไปนั่นเองนะครับก็คือ การที่ผมผมคือปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้ มีฐานะผมไม่ได้ก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอกนะครับ ก็อะไรช่วยได้ผมก็จะช่วยไป นะครับก็ประมาณนี้นั่นเอง นะเพราะว่าการช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ผม อยากจะถ้าอะไรช่วยได้ผมก็ช่วยอย่างที่ผมบอก นะครับ โรคมะเร็งเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยคนตายเพราะโรคเนี่ยเยอะนะครับเพราะว่า บางด้วยสภาพร่างกายบางคนบางคนก็แก่แล้วนะครับแล้วบางคนก็ไม่ไหวร่างกายมันก็ทรุดโทรมเนาะนะครับหรือบางคนเป็นเป็นมะเร็งเพราะว่า อ่าสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้เยอะอะไรเงี้ยก็ แย่นะครับมันก็อาจจะเป็นภายหลังได้เออปกติพ่อพ่อเรากินเหล้าหรือสูบบุหรี่ไหมพี่พี่ขออนุญาตถามนะ
ได้ ๆ ครับ อ่า ไม่ ไม่สูบครับ แต่ว่ากินเหล้า
อ๋อกินเหล้าเยอะ
ใช่ครับ
เออมันมันก็มีมีโอกาสเป็นได้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
เพราะถ้าเกิดตับตับมันแข็งแล้วมันจะเป็นมะเร็งอะไรว่าต่อมน้ำเหลืองป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
อันนี้อันนี้คุณพ่อเป็นมะเร็งอะไรนะ
ระยะสุดท้ายครับ
ต่อมต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่าหรือว่าอะไร
น่าจะ น่าต่อมน้ำเหลืองครับ
อ๋อถ้าเกิดต่อมน้ำเหลืองอันนี้คือมาจากการกินเหล้าเยอะ
ใช่ครับ
เออใช่ นะครับ ก็ก็คือทางทางที่ดีเนี่ยนะครับ น้องๆผมเชื่อว่า น้องๆที่เล่น Blox Fruits หลายคนเนี่ยตอนนี้ยังยังเป็นเด็กอยู่เพิ่งจะเข้าสู่วัยรุ่นคือเพิ่งจะเข้าสู่วัยรุ่นนะนะครับก็ อยากจะบอกว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าน้องโตไปเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะครับ อย่าได้หาลองมาเลยนะครับไอ้พวกบุหรี่อะไรพวกเนี้ยนะครับมันติดจริงๆนะติดจริงๆนะครับผมพูดเลยเพื่อนผมแต่ละคนเนี่ย ผมบอกให้นะครับ ลองแล้วติดเลยเพื่อนผมมาดูผมเห็นเพื่อนผมเป็นตัวอย่างแล้วคือแบบลองปุ๊บคือติดปั๊บเลยนะครับบางคนลองแล้วไม่ติดก็อันนี้ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่คนที่ติดแล้วคือมันมันเลิกยาก นะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะนะครับนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ นะครับนะ ผมก็ ตัวผมเองก็ต้องรักษาสุขภาพเพื่อ ไอ้นี้ต่อไปนั่นเองนะครับนะทุกคนก็ต่างล้วนรักษาสุขภาพเพื่อดูแลตัวเองต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม